สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันนะครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนกันดีก่อนครับเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย นับถอยหลังแพสันดาก้าในถิ่น King Power Stadium ได้เลยในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกันที่ทางเลสเตอร์ซิตี้นะผมใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะวัยสองปีรายนี้แล้วหลังจากที่เอาชนะคู่แข่งในทางลิเวอร์พูลได้ โดยการย้ายทีมของทางแพสันดาก้าจากทางออสเตรเลียนแชมเปี้ยนเรดบูลซัลซ์บวร์กนั้นใกล้เข้ามาทุกวันแล้วโดยทั้งค่าธรรมเนียมและข้อกำหนดส่วนบุคคลนั้นได้รับการตกลงกันระหว่างสโมสรและผู้เล่นเป็นที่เรียบร้อย โดยทางเบรนดอน ร็อดเจอร์นั้นกระตือรือร้นที่จะเพิ่มตัวเลือกในโดดเด่นของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะที่เขามองหาผู้สืบทอดตำแหน่งระยะยาวของเจมี่ วาร์ดีและก็ใครบางคนที่จะให้การสนับสนุนทั้งเขาและก็เคเลซี อิเฮนาโซ ในการที่จะแข่งขันฟุตบอลยูโรปาลีกกันอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้ดาก้านั้นเคยตกเป็นข่าวว่าจะย้ายไปทั้งลิเวอร์พูลและก็เชลซีโดยสถิติการทำประตูที่น่าประทับใจของเขาในออสเตรียที่ได้รับความสนใจจากทางสโมสรต่างๆทั่วทั้งยุโรป โดยแมนทิสเจเชลโค้ชของอาร์เบไลป์ซิกนั้นยอมรับมาว่าการย้ายทีมนั้นน่าจะเกิดขึ้นในงานแถลงข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยการโอนยังไม่เสร็จสิ้นแต่ดูเหมือนว่าแพสันดาก้านั้นจะทิ้งเราไปแล้ว และก็ดูเหมือนว่าสโมสรในออสเตรียนั้นอาจบอกใบ้อีกมาว่าดาก้านั้นจะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ซัลซ์บวร์กนั้นยืนยันการลงนามของนิโคลัส คาปาโดเมื่อวันพุธที่ผ่านมา โดยทางมิดฟิลด์รายนี้เซ็นสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะฮะจากสโมสรอาร์เจนตินาโบคาจูเนียร์โดยคาปาโดนั้นเข้าร่วมฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกของสโมสรเมื่อวันพุธ โดยแฟนบอลซัลซ์บวร์กนั้นเห็นนักเตะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบ ซึ่งเป็นหมายเลขที่ดาก้านั้นใส่ให้กับทางสโมสรเมื่อฤดูกาลที่แล้วอาจจะเป็นอีกสัญญาณมาว่ากองหน้าจะไม่หวนคืนสู่สโมสรก็เป็นได้ โดยนี่ก็เป็นหนึ่งในคำใบ้หลังจากการรายงานตัวในออสเตรียที่อ้างมาว่าดาก้านั้นไม่ได้ฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นเนื่องจากผู้เล่นของซัลซ์บวร์กนั้นเริ่มเตรียมตัวสำหรับฤดูกาลใหม่กันแล้ว โดยดาก้าคนนี้ยิงไปทั้งหมด ห้าสิบ ประตูจากทั้งหมด แปดสิบสอง นัดในลีก ให้กับสโมสรในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมา นักเตะเลสเตอร์ซิตี้ที่ถูกลืม สี่ คนและอะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเขากันต่อไป โดยส่องสี่ใบหน้าที่ถูกลืมที่ King Power Stadium และอนาคตของพวกเขาจะเป็นอย่างไรหลังจากที่พวกเขาตกอยู่ภายใต้เรดาร์ในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา โดยทีมเลสเตอร์ซิตี้นั้นจะประชุมกันอีกครั้งในช่วงปรีซีซั่นในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้านี้ และในขณะที่มีชื่อดาราอยู่ในนั้น รวมไปถึงเจมี่ วาร์ดี้ เจมส์ แมดดิสัน และก็ฮาวิบราน ก็จะมีผู้เล่น สองถึงสาม ราย ที่อาจทำให้แฟนๆผิดหวังก็เป็นได้ เรานั้นกำลังพูดถึงนักเตะที่ไม่ได้ลงมาสักพักหนึ่งแล้ว และก็ได้รับอาการบาดเจ็บ หรือตกเป็นเป้าของการยืมตัว แต่ผู้เล่นเหล่านั้นจะได้รับโอกาสในการลงเล่นต่อไปไหม ในแผนการนำทีมของเบรนดอน โรเจอร์ในช่วงที่จะถึงนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างนะครับ เริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนครับกัน งานนี้ฟิลิป เบนโควิช โดยไม่นานมานี้เลย เบนโควิชเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้มาแทนที่แฮนรี่แม็กไกวร์เขาเก่งในช่วงครึ่งแรกของการยืมตัวที่เชลติกภายใต้เบรนดอน โรเจอร์ ซึ่งเป็นผู้จัดการและก็ผู้สนับสนุนเขา และดูเหมือนว่าเมื่อเจ้านายชาวไอร์แลนด์เหนือแลกเปลี่ยนกลาสโกกับทางเลสเตอร์เบนโควิชเป็นหุ้นส่วนกับทางจอห์นนี่อีแวน โดยสองปีให้หลังเขาคนนี้ลงเล่นฟุตบอลชุดใหญ่เพียงแค่ สิบสอง เกม และก็ดูด้อยกว่าแบทรีโฟฟาน่าและก็ระดับของคักลาโซยุนซู โดยในฤดูกาลที่ผ่านพ้นไปเนี่ยเขาเล่นให้กับทางคาร์ดิฟซิตี้ เจ็ดสิบนาที ซึ่งเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดในเกมที่พ่ายวีคอม และหลังจากนั้นไม่นานนะผมก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับทางโอเลเว่นอีกเลย ดังนั้นในการมีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่ของเขาจึงไม่น่าเป็นไปได้โรเจอร์นั้นกล่าวเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว คุณต้องดูความต้องการของฟิลิป เขายังไม่พร้อมที่จะเล่นให้กับทางธุรกิจเลย นั่นค่อนข้างชัดเจนเลยนะ นั่นคือความจริงที่โหดร้ายของมัน เป็นที่ที่เขาเป็นผู้เล่นที่ต้องการจะออกไปเล่นเกม และนั่นเป็นความคิดของเขาเองเช่นเดียวกัน เรารู้สึกว่ามันจะเป็นการดีที่สุดนะสำหรับเขาและสำหรับเราในการพาเขาออกไปเล่นในเกมระดับที่เขาสบายใจและมากกว่าที่ถูกเปิดเผย โดยเวลากำลังจะหมดลงแล้วสำหรับทางเบโควิชหลังจากล้มเหลวในการยืมตัวแบบ back to back แต่เขาก็มีประโยชน์กับทางโรเจอร์ ว่ารู้ว่าเขานั้นเขาสามารถเข้าถึงได้ดังนั้นการส่งเขาออกไปแบบยืมตัวอีกครั้งจึงดูเหมือนเป็นแนวทางปฏิบัติที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดแล้ว โดยทางโรเจอร์ได้กล่าวว่าเขาต้องทำงานอีกครั้งและก็แสดงถึงระดับที่เขาสามารถเล่นได้ โชคดีสำหรับตัวฉันเองฉันได้เห็นระดับแล้วเมื่อเขาอยู่กับฉันที่เชลติกเขาเล่นกับทางแอร์ไลซิกและเขาก็โลดโผนนะจริงๆแล้วตั้งแต่สิบเกมแรกที่เชลติกนั้นเขาไม่ได้รักษาระดับความฟิตเลยและก็ฟอร์มที่ฉันรู้ว่าเขาทำได้ จะมาคนที่สองก็จะเป็นเอลดิน ยาคูโปวิช โดยฤดูกาลร้อนที่แล้วเนี่ยมีการประกาศสัญญาฉบับใหม่ระยะเวลาหนึ่งปีสามฉบับสำหรับทางเวสมอร์แกนคริสเตียนฟุกและก็เอดิน ยาคูโปวิช โดยในขณะที่อดีตสองคนนี้กล่าวอำลาด้วยความไม่พอใจโดยมอร์แกนจะเกษียณอายุและก็ฟุชจะย้ายไปอเมริกาเมื่อสิ้นสุดข้อตกลงยังไม่มีการประกาศสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับผู้รักษาประตูรุ่นเก่า ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่ายาคูโปวิชนั้นจะอยู่เคียงข้างและอยู่ในขั้นตอนการเซ็นสัญญาระยะเวลาหนึ่งปีซึ่งนักเตะวัยสิบหกปีรายนี้เป็นที่ชื่นชอบของทีมผู้รักษาประตูดังนั้นในขณะที่เขาไม่ได้ลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เขาก็เป็นส่วนสำคัญของทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางโรเจอร์ที่ต้องการให้มีผู้รักษาประตูอาวุโสสามคนเอาไว้อยู่กับทีม โดยยาคูโปวิชนั้นการยืดอายุของเขายังหมายความว่าแดเนียลไอเวนเซนสามารถกลับไปเล่นแบบยืมตัวได้ในขณะที่เขานั้นพัฒนาต่อไปเรื่อยๆโดยที่ชาวเดนมาร์กอาจจะมุ่งหน้ากลับไปที่เพรสตันก็เป็นได้ ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นจอร์จเฮิร์ต โดยเมื่อนักเตะอายุน้อยถูกส่งตัวไปเล่นแบบยืมตัวก็ทำได้ด้วยความตั้งใจที่จะกลับมาเล่นได้ดีกันอีกครั้งโดยเขาได้บอกกับทางพอล วันเนอร์หัวหน้าของรอตเทนแฮมมาว่าจอร์จเฮิร์ตเนี่ยไม่ได้ปรับปรุงระหว่างการยืมตัว ซึ่งไมเรอร์ก็ตอบว่านั่นเป็นเรื่องจริงนะเขาอาจจะมีรูปร่างที่ดีขึ้นสำหรับสถิติเห็นชัดเจนเลยว่าเขานั้นไม่ได้ทิ้งผู้เล่นที่ดีกว่านี้เอาไว้ ซึ่งสถิติเหล่านั้นลงสนามทั้งหมดสามสิบสองนัดในแชมเปี้ยนชิพแต่ว่ายิงได้ศูนย์ประตู ซึ่งเป็นการกลับมาแบบน่าผิดหวังอย่างมหาศาลสำหรับกองหน้าที่ซิตี้ต่อสู้อย่างหนักเพื่อแย่งชิงจากทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ผ่านโอไฮโอลูเวนและผู้ที่หาตาข่ายได้เป็นประจำสำหรับทีมชุดยูยี่สิบสามปีไม่ต้องสงสัยได้เลยว่าเขานั้นพร้อมสำหรับฟุตบอลระดับสูงไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากเปิดตัวกับทีมแรกเมื่อสิ้นสุดแคมเปญปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ โดยมีความหวังในการประเมินครั้งสุดท้ายของแวนเนอร์นะฮะเกี่ยวกับเฮิร์ชมาว่าเขายังคงทำได้ดีผู้จัดการรอตเทนแฮมได้กล่าวฉันอยากจะบอกในบันทึกมาว่าทัศนคติของจอร์จนั้นยังคงถูกจุดอยู่เสมอเขาเป็นเด็กที่มีเหตุมีผลจริงๆเขาไม่สมควรได้รับคำวิจารณ์ใดๆฉันไม่สงสัยเลยว่าจอร์จกำลังจะก้าวต่อไปและจะเป็นกองหน้าที่น่าทึ่งน่าเสียดายที่ปีนี้ไม่ได้ผลสำหรับเขาเช่นเดียวกับที่เราทุกคนหวังเอาไว้ และคนสุดท้ายนะผมคนที่สี่ก็จะเป็นแซมฮิล ดูเหมือนว่าทางจิ้งจอกสยามนั้นจะตีทองนอกกรีบได้กลับมามากกว่าเดิมนะฮะเมื่อพวกเขาดึงแซมฮิลกัปตันในรุ่นจากทางเชสเตอร์กลับเข้ามาอีกครั้ง โดยเขาคนนี้เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในชุดยูยี่สิบสามปีโดยแสดงความแข็งแกร่งที่กองหลังเพื่อจะให้แน่ใจมาว่าการป้องกันที่รั่วก่อนหน้านี้ในขณะที่พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเป็นภัยคุกคามของลูกตั้งเตะครั้งใหญ่ในอีกด้านหนึ่งโดยทำประตูได้แปดประตูในทั้งหมดยี่สิบสี่เกม โดยเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด นั้นเขาอยู่บนม้านั่งสำรองของทีมชุดใหญ่แต่การบาดเจ็บที่หลังทำให้เขาต้องออกจากการแข่งขันในฤดูกาลหน้าทั้งหมดเลย ซึ่งในปีถัดมาเขามีปัญหาในการเข้าไปอยู่ในทีมของซัสฟอร์ดในลีกทูดังนั้นจึงเป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่เขายังคงอยู่ที่สโมสรในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านพ้นไปคราวนี้ให้เบอร์ตันยืมตัวในลีกวันดีกว่าไหม ซึ่งที่นั่นเขาทำไม่ดีเขาชนะเพียงแค่หนึ่งในสิบสี่เกมที่เขาเล่น แม้จะมีปัญหาการบาดเจ็บเหล่านั้นและแม้กระทั่งในวัย ยี่สิบสี่ ปีทางจิ้งจอกสยามยังคงกระตือรือร้นที่จะเก็บเขาเอาไว้รายชื่อที่เหลืออยู่เมื่อช่วงต้นเดือนแสดงให้เห็นมาว่าเขาได้รับข้อเสนอใหม่อย่างแน่นอน แบรนท์ฟอร์ดน้องใหม่ที่คุ้นเคย โดยทางแบรนท์ฟอร์ดทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอลภารกิจนะฮะในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นทีมที่ สาม ที่เลื่อนชั้นจากศึกแชมเปี้ยนชิพต่อจากทางนอริชซิตี้และก็วัตฟอร์ด โดยแบรนท์ฟอร์ดคว้าแชมป์เพลย์ออฟด้วยการชนะสวอนซีซิตี้ไป สองต่อศูนย์ ทำให้พวกเขานั้นกลับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดกันอีกครั้งนับตั้งแต่ฤดูกาล หนึ่งเก้าสี่หก ถึงปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะฮะ หรือประมาณ เจ็ดสิบสี่ ปีที่แล้ว ซึ่งทีมพึ่งพิฆาตเนี่ยถูกจับสลากมาพบกับทางเลสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพ สอง ในฤดูกาลหลังสุด โดยทีมจิ้งจอกสยามนั้นบุกไปชนะแบรนท์ฟอร์ดได้ถึง สอง นัด โดยทางเคเดซี่ อิเฮนาโซทำประตูชัยประตูเดียวให้กับทางเลสเตอร์ ในการพบกันที่กริฟฟินพาร์คในเกมกับทาง เอฟ เอ คัพรอบ สี่ เมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า และถัดมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเลสเตอร์ก็บุกไปถล่มแบรนท์ฟอร์ดในเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ เช่นเดียวกัน ที่สนามแบมฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียมและก็ชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง จากประตูของเซนกิส อุนแด ยูริติเรมอง และก็เจมส์ เมดิสัน ก่อนจะเดินหน้าไปคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้ในท้ายที่สุด มาในฤดูกาลนี้ทั้งสองทีมจะพบกันในศึกพรีเมียร์ลีกถือเป็นการพบกันในลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ในฤดูกาล หนึ่งเก้าสามแปด ถึง หนึ่งเก้าสามเก้า ซึ่งเลสเตอร์นั้นจะบุกไปเยือนแบรนท์ฟอร์ดในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ก่อนจะกลับมาเปิดบ้าน King Power Stadium รับการมาเยือนของแบรนท์ฟอร์ดในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนั่นเอง และคลิปข่าวของทางเลสเตอร์ในวันนี้จบเพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ